ตัวนั้นมันหลอกตัวเราจิตของเรามันหลอกตัวเราเดี๋ยวก็รักเดี๋ยวก็ซังเดี๋ยวก็ชอบเดี๋ยวก็ไม่ชอบเนี่ยไปดังนั้นเรามาที่นี่ต้องการทำพูดคิดต้องดูจิตดูใจ ดูการเคลื่อนการไหวของเราเอง พระพุทธเจ้าท่านสอนแล้วว่า ให้เรามีสติกำหนดรู้ในอิริยาบถทั้งสี่ยืนก็ให้รู้ เดินก็ให้รู้นั่งก็ให้รู้นอนก็ให้รู้ แต่อิริยาบถทั้งสี่นี่ก็ยังไม่พอกัน ต้องมีสติกำหนดรู้ติดตามในอิริยาบถย่อยคู่เหยียดเคลื่อนไหวโดยวิธีใดก็ตามเพื่ออะไร เราไม่ทำเลยมีแต่เรียนกันอย่างนั้นแหละ เมื่อเราไม่ทำจะรู้ไหมไม่รู้ ก็เที่ยวเทศเที่ยวสอนเที่ยวโฆษณาไปอย่างนั้น อันนี้เขานำมาเตือนกันถ้าไม่รู้เองอ่ะจะไปสอนคนอื่นได้ไหมไม่ได้ สอนก็สอนไปอย่างผิดผิดถูกถูกสเปะสปะไปอย่างนั้นแหละ เพื่อ ท่านให้กำหนดรู้คือให้รู้ตัวทุกข์นั่นเองเรียกว่าทุกข์ สมุทัยนิโรธมรรค ทุกข์ต้องรู้ สมุทัยต้องละ มรรคต้องเจริญนิโรธทำให้แจ้งท่านว่าสติปัฏฐานสี่เรียกว่าวิปัสสนากรรมฐาน แต่เราไม่เคยรู้ แต่ตำราเขาว่าทุกข์เพราะเกิดมาแล้วก็ต้องแก่เจ็บตาย ผมงอกฟันหักเนื้อหนังมันต้องแห้งต้องแห้วไปท่านสอนอย่างนั้น แต่ความจริงอันนั้นมันทุกข์กับตำราความจริงท่านสอนให้เรามีสติ เข้าไปกำหนดรู้ในอิริยาบถนั่นก็หมายถึงท่านอยากให้รู้ทุกข์นั่นเอง เพราะการเคลื่อนไหวเนี่ยมันเป็นทุกขังมันเป็นอนิจจังมันเป็นอนัตตา ทุกขังหมายถึงรูปเนี่ย มันติดกันอยู่รูปกับนามมันติดกันอยู่แยกกันไม่ได้อย่างว่าทุกขัง อนิจจัง นั่งนิ่งๆไม่ได้มันมีการเคลื่อนไหวพริบตาหายใจนึกคิดเนี่ย อนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้บัดนี้เราไปทำกรรมฐานจำเป็นต้องนั่งหลับตา ความเข้าใจผิดของคน จึงว่า ทำสมาธิเนี่ย นั่งหลับตา คันว่านั่งหลับตาว่าศึกษากับธรรมชาติเนี่ยอันนั้นมันผิดธรรมชาติ ธรรมชาติตาต้องมีคนเดินผ่านไปมาต้องเห็นตามีสำหรับไว้ดู หูมีสำหรับไว้ฟัง จมูกมีไว้สำหรับดมกลิ่น ปากเรากินอาหารเข้าไปมีไว้สำหรับรู้รสกายของเรานี่รูปของเรามีไว้สำหรับสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งจิตใจมีไว้นึกคิดท่าน อันนี้ไปนั่งหลับตาแล้วก็ฟื้นธรรมชาติมันแล้วมันไม่รู้จักพิษ เลือดซ้ายแลขวาไม่รู้นึกว่าตัวเองทำกรรมฐาน แต่ไม่รู้กรรมฐานคืออะไรไม่รู้มันไปติดเอาอย่างนั้นแต่มันก็ดี ไม่ใช่มันไม่ดีนะมันดีดีแบบไม่รู้ นี่ว่ารู้อย่างไม่รู้รู้อย่างผู้รู้ให้เราเข้าใจรู้อย่างคนไม่รู้อันนั้น รู้อย่างผู้รู้นะรู้อย่างผู้รู้ก็ต้องรู้ตามแบบแผนแนวพระพุทธเจ้าสอน ดังนั้นจึงว่าเอาบุญก็ได้เอาสวรรค์ก็ได้เอานิพพานก็ได้จึงว่าทางกว้างยาวไกลไปให้ถึง ถ้าเราไม่เดินไปถูกจังหวะแล้วเราไม่มีโอกาสไม่มีเวลาที่จะพบเห็นสวรรค์นิพพานได้
ต่อเมื่อมาเข้าใจแล้วกรรมคือการกระทำนั่นเอง จะทำดีทำชั่วก็เป็นกรรม จะตอบได้เป็นเพียงหัวข้อสั้นๆว่ากรรมคืออะไร พวกคุณกรรมคือการกระทำนั่นเอง ทำดีก็เป็นกรรมทำชั่วก็เป็นกรรมกรรมดีกรรมชั่วทำดีทำชั่วเนี่ย เป็นเพียงหัวข้อประเด็นสั้นๆ กฎแห่งกรรมมันเนี่ย ในทางพุทธศาสนามีว่าอย่างไร กรรม กฎแห่งกรรม คือการกระทำนั่นเองเป็นกฎของธรรมชาติ ธรรมชาติมันเป็นอยู่อย่างนั้น จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ ได้เป็นบางสิ่งบางอย่าง แต่ส่วนกฎของธรรมชาติจริงๆแล้ว มันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง คำว่าธรรมชาตินี้เราจะเห็นว่า ชาติคือเกิดแก่เจ็บตายอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเป็นกฎของธรรมชาติอีกอย่างหนึ่ง เรียกว่ากฎแห่งกรรม กรรม คือการกระทำกฎของธรรมชาติมันเป็นกฎอันหนึ่งที่ตายตัวลงไป เป็นอย่างนั้นในทางพระพุทธศาสนามี ว่าอย่างนี้ไว้ว่าคือว่า ต้องศึกษาและปฏิบัติให้รู้จักกฎของธรรมชาติ นั้นมาในข้อที่สาม อะไรเป็นเหตุให้ทำกรรม ก็เพราะว่า กรรมนั่นเอง เป็นเหตุให้ทำ คือการกระทำนั่นแหละถ้าพูดกันง่ายๆก็เรียกว่าจิตใจนั่นเอง จิตใจนี่แหละมันไม่มีตัวมีตัวจิตใจที่เป็นกุศลจิตใจที่เป็นอกุศลเนี่ยนี่ว่า มันเผอิญ เหตุเหล่านี้ให้ทำได้ทำดีทำชั่วแต่เมื่อเรา รู้สึก ศึกษาให้ถึงกฎแห่งกรรมจึงจะแก้ไขได้เรื่องกฎแห่งกรรมปีนั้น ข้อที่สี่วิธีดับ กรรม ทำอย่างไร ก็พระพุทธเจ้าสอนเอาไว้ถ้าหากเราเชื่อคำพูดคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วต้อง เจริญสติ เจริญสมาธิเจริญปัญญา ว่าอย่างนั้น เพราะครูบาอาจารย์สอนมาว่าอย่างนั้นพ่อแม่ เล่ากันมาว่าอย่างนั้นถ้าพ่อของพ่อ แม่ของพ่อเล่ากันมาหลายชั่วคนแล้วพูดว่าให้เจริญสติเจริญสมาธิเจริญปัญญา เป็นวิธีที่จะดับทุกข์ได้ท่านว่าจะพ้นไปจากความทุกข์ว่าอย่างนี้แต่ก็ไม่รู้ว่าทำยังไงไม่รู้ อาตมาไม่รู้จึงว่าเป็นวิธีที่ทำความรู้สึกตัวอาตมามาทำอย่างนี้ ข้อที่ห้า เป็นอยู่อย่างไรจึงจะเรียกว่าอยู่เหนือกรรม คำว่าอยู่เหนือกรรมก็อยู่เหนือความทุกข์อยู่เหนือการกระทำเหนือความคิดแต่ว่าเห็นความคิดอยู่เหนือความคิดนั่นเองแต่ว่า มันพูดยากคืออยู่เหนือ เหนือออกหน้าของความคิดนั่นแหละที่ว่า อยู่เหนือกรรมได้อยู่เหนือการกระทำนั่นได้เพราะอยู่เหนือแล้วคือว่า เหนือกรรมเหนือกรรมดีกรรมชั่วท่านว่าอย่างนั้น ปุถุชน ข้อที่หกเนี่ยปุถุชนจะอยู่เหนือกรรมได้หรือไม่ แต่เมื่อเป็นปุถุชนอยู่ยังอยู่เหนือไม่ได้แต่ปุถุชนนั่นแหละสามารถที่จะทำให้จิตใจหลุดพ้นได้ ถ้าหากว่าจิตใจหลุดพ้นแล้วไม่ต้องทำอะไรก็ได้ แต่เมื่อยังเป็นปุถุชนอยู่นั้นจำเป็นต้องทำ จำเป็นต้องศึกษา ถ้าหาก รู้แจ้งรู้จริงแล้วจะศึกษาทำไม เพื่ออะไรก็รู้แล้วเนี่ย คนที่ยังไม่รู้ นั่นแหละต้องศึกษาแต่เมื่อยังไม่รู้ก็อยู่เหนือกรรมไม่ได้ แต่เมื่อรู้รู้แล้วจึงจะอยู่เหนือกรรมได้แต่อยู่เหนือกรรมก็ยังไม่รู้ปุถุชน อยู่ใต้กรรมก็ยังไม่รู้ ดังนั้นจึงว่าปุถุชน เป็นผู้หนา คำถาม อย่างเดียวกันแต่ว่า มันไม่เหมือนกัน ข้างเคียงคล้ายๆคือกันแต่ผู้ตอบผู้แก้ก็คล้ายๆกันมันจะเอา อะไรมาเป็นเครื่องวัดได้ก็ต้องให้รู้เองเห็นเอง ข้อที่เจ็ดนั้นว่าการนั่งสร้างจังหวะยกมือไปเอามือมา จะถือว่าเป็นการกระทำกรรมหรือไม่ก็เป็นการกระทำกรรมเหมือนกันแต่ว่า ตัวหลวงพ่อหรือตัวอาตมาเนี่ยเข้าใจว่าการกระทำเนี่ยคือกรรม การกระทำนั่นคือกรรม กรรมจึงว่าเป็นการกระทำ ให้รู้สึกตัวตื่นตัว ให้รู้สึกใจตื่นใจ เมื่อไม่รู้สึกตัวก็ไม่ตื่นตัว เมื่อไม่รู้สึกใจก็ไม่ตื่นใจ เนี่ยมันเป็นอย่างไร เมื่อรู้สึกตัวตื่นตัว รู้สึกใจตื่นใจ การทำพูดคิดก็รู้สึกดีไปอย่างนั้น บัดนี้ข้อที่แปด การเป็นอยู่ของสัตว์ โดยธรรมชาติ เป็นกรรมหรือไม่ ตัวอย่างเช่นแมวกินหนู หรือพรมเข้าสารเป็นต้น ก็มันเป็นมันเป็นธรรมชาติ มันเป็นอาหารของ สัตว์ แมว มันกินหนู มันเป็นอาหารของมัน มันตรงกันข้าม มันตรงกันข้าม ที่เป็นอาหารของมัน มันต้องกิน เพราะมันไม่รู้ มันต้องกิน มันกินก็กินดิบกินแดงไปอีกซะด้วยนะ มันไม่เคยต้มเคยหุงกินดอก อย่างเสือ หรือแมว หรือสัตว์อื่นๆนี่แหละกินมันไม่เคยใส่ไฟ แต่ว่าไฟธาตุของมันเนี่ย มันสามารถที่จะเผาอาหารอันนั้นได้เช่นเดียวกัน แม้คน กินดิบก็มี กินสุกก็มี ไฟธาตุก็เผาเช่นเดียวกัน ดังนั้น จะถือว่ากรรมก็ได้ จะถือว่าไม่กรรมก็ได้ มันเป็นอย่างไร เพราะความเป็นอยู่สัญชาตญาณของสัตว์ต้องเป็นอย่างนั้น อย่างพรมเข้าสารก็เช่นเดียวกัน เพราะมันเป็นอาหาร เป็นที่อยู่ เป็นที่พักผ่อน ได้ทำแล้วก็สบายใจ เขา เล่ากันมาแต่หลวงพ่อไม่รู้ เดี๋ยวผมลุกฟักอะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ย เพราะความเคยชิน ความเข้าใจ เป็นอย่างนั้น ดังนั้นจึงว่าพวกเราควรศึกษาและควรปฏิบัติในทางพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาสอน ไม่เหมือนกับ ลัทธิอื่นๆ ลัทธิอื่นๆสอนก็ไม่เหมือนกันกับคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าสอนก็สอนไปตามอุดมการณ์ของพระพุทธเจ้า เมื่อเราเชื่อฟัง ว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้รู้ยิ่งเห็นจริง เป็นผู้รู้แจ้ง เป็นผู้อยู่เหนือกรรมได้ เป็นผู้เอาชนะได้ เราก็ต้องปฏิบัติตาม ถ้าหากว่า เราไม่เชื่อฟัง ไม่มีความเห็นตามอุดมการณ์คำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ก็ทำอย่างใดก็ได้ เรื่องที่ไม่ผิดกฎหมายบ้านเมือง สิ่งที่ผิดกฎหมายบ้านเมืองนั้นไม่ได้ ต้องมีคุกมีตาราง เอาไปลงโทษกัน เรื่องทางพระพุทธศาสนานี้ มันเป็นที่มองไม่เห็นอยู่เป็นกรรมคือการกระทำแต่เรื่องอดีตอนาคตนั้น พระพุทธเจ้าบอกว่า อดีตที่ผ่านไปแล้วจะแก้ไขก็ไม่ได้ อนาคต ที่ยังไม่มาถึงก็แก้ไขไม่ได้ต้องแก้ไขปัจจุบันคือการกระทำนี้เอง ดังนั้นอาตมาจึงสำนึกได้ว่าเมื่อไปทำกรรมฐานนี่เอง แต่ก่อนก็ไม่รู้ กรรมนั้นว่าตายแล้วไปตกนรก ถ้าทำกรรมชั่วเป็นอย่างนั้น ถ้าทำกรรมดีตายแล้วไปขึ้นสวรรค์ เป็นอย่างนั้นแต่สวรรค์ก็ไม่รู้นรกก็ไม่รู้ ดังนั้นจึงว่าควรศึกษาให้รู้ให้เข้าใจจริงๆ ถ้าไม่รู้ไม่เข้าใจเราจะถามใครที่ไหน จะศึกษาเล่าเรียนพระไตรปิฎกจนจบ ก็ยังมีข้อสงสัยอยู่นั่นเอง อันนี้ได้ยินพ่อแม่ครูบาอาจารย์เล่าให้ฟัง จะเท็จจริงแค่ไหนไม่ทราบว่า มีพระ สุสสะโพธิละ เรียนพระไตรปิฎกจนจบ แตกฉานในพระไตรปิฎก แม้จะไปเทศไปทำที่ไหนคนได้ยินชื่อว่า พระสุสสะโพธิละ ไปแล้วแม้พระสุสสะโพธิละพูดผิดก็ต้องฟัง พูดถูกก็ต้องฟังเพราะกลัวอำนาจ กลัวความรู้ กลัวความเข้าใจจะโต้ตอบ ไม่ได้เอาชนะไม่ได้เพราะท่านมีความรู้แตกฉานในพระไตรปิฎกว่าอย่างนั้น อันนี้แหละจึงว่าเราจะไปเชื่อคนไม่ได้เดี๋ยวนี้คนใดพูดดี เพราะดีคนชอบพูดอย่างนั้น ดังนั้น พระตุสสะโพธิละนี่แหละ ก็ได้ยินชื่อเสียงปรากฏขึ้นมา ใน ยุคนั้นแต่อาตมาไม่เห็นเพียงครูบาอาจารย์เล่าให้ฟังเรื่องนี้ อยากไปโต้ตอบกับพระพุทธเจ้าอยากไปสนทนากับพระพุทธเจ้าว่าอย่างนั้นอยากไปถามพระพุทธเจ้าว่าอย่างนั้นก็ได้ พอดีไปถึงพระพุทธเจ้า ก็เลยไปกราบ ไปกราบพระพุทธเจ้า ยังไม่ได้หันได้ถามอะไรแต่กราบอย่าง ที่เราทำกันอย่างทุกวันนี้เป็นสมบัติของผู้ดีให้ว่าเดิม ขนบธรรมเนียมของผู้ดีเคารพนับถือกันกราบ พอดีในขณะที่กราบอยู่หัน พระพุทธเจ้าก็ว่า มาแล้วหรือ ใบลานเปล่า หรือคัมภีร์เปล่าอย่างนี้ เรียกว่า คัมภีร์ไม่มีตัวหนังสือใบลานไม่มีตัวหนังสือจะพูดอย่างนั้นก็ได้เพราะว่า พระตุสสะโพธิละแตกฉานในคำพูดในอรรถแล้วก็แตกฉานในทางปัญญา พระพุทธเจ้าก็เลย พูดอย่างนั้นให้มาแล้วหรือกำลังกราบอยู่ ใบลานเปล่า คัมภีร์เปล่าว่าอย่างนี้ พอได้กราบเสร็จแล้วก็เลยไม่กล้าโต้ตอบอะไรก็เลยทักทายกันเป็นธรรมดาธรรมดานี่เอง เนี่ย ความคิดมันเหนือกันอย่างนี้แต่ว่า พระตุสสะโพธิละนั่นก็ เป็นผู้มีลูกศิษย์ลูกหา ตามครูบาอาจารย์ว่าลูกศิษย์ลูกหาเป็นพระอรหันต์เป็นจำนวนมากเป็นพระ อนาคามีก็เป็นจำนวนมากว่าอย่างแต่ว่ายังไม่สว่างยังไม่เข้าใจในทางพระพุทธศาสนาจึงว่า ศาสนาจึงมีมาก ความเห็นความเข้าใจมันจึงไม่เหมือนกัน เมื่อเป็นเช่นนั้นลมกันคุยกันทักทายกันหลายเรื่องแล้วก็ได้เวลาพอที่จะกลับบ้าน กลับวัดกลับสำนักตัวเองนั่นแหละก็เลยกราบพระพุทธเจ้าอีกก็จะลาพระพุทธเจ้านั่นแหละ ลากลับวัดกลับสถานที่นั่นแหละ กำลังกราบอยู่นั่นเนี่ยพระพุทธเจ้าก็เลยทักขึ้นอีกว่า จะกลับแล้วหรือ ใบลานเปล่า คัมภีร์เปล่า จะกลับแล้วหรือว่าอย่างนี้เนี่ยจะกลับบ้านก็ว่าคัมภีร์เปล่า ใบลานเปล่า เมื่อไปกราบก็ว่าคัมภีร์เปล่าใบลานเปล่า พระตุสสะโพธิละนั่นก็เลย เป็นยังไงเมื่อไปกราบ ก็ว่า ใบลานเปล่าคัมภีร์เปล่าเมื่อเรากราบจะกลับบ้านก็ว่าใบลานเปล่าคัมภีร์เปล่า ก็เลยมาถึงวัด ก็เลยมาถามลูกศิษย์ลูกหาอยากฝึกหัด เรื่อง การ เจริญสติเจริญสมาธิเจริญปัญญา พูดง่ายๆก็เรียกอยากศึกษาให้รู้แจ้งเห็นจริงเรื่องมรรคผลนิพพานนี้เอง ก็เลยถามลูกศิษย์ลูกหาหลายคน เป็นร้อยเป็นพันพุนที่เพราะลูกศิษย์ลูกหาผู้มีเกียรติมีชื่อมีเสียงอย่างนี้ แล้วก็เลยถามถามไปตั้งแต่องค์ ที่รองท่านไปนั่นแหละ ไม่สามารถที่จะสอนครูบาอาจารย์ได้เนี่ยเป็นอย่างนั้นแหละ ก็เลยไม่สอนถามไปถามไปจนหมดเลย ถามไปจนไปถึงสามเณรน้อยองค์สุดท้ายว่าอย่างนั้น ให้สอนกรรมฐานให้ แต่ว่าเรียนจนจบแล้วก็ยังไม่รู้ว่ากรรมฐาน เรียนแตกฉานแล้วสอนคนอื่นพอแล้ว แต่ตัวเองยังไม่เข้าใจ เมื่อไปถามเณร เณรก็เลยบอกว่าถ้าครูบาอาจารย์ อยากให้ผมสอนนั้น ต้องเชื่อฟังคำพูดคำสอนผมทั้งหมด ผมบอกผมสอนยังไงครูบาอาจารย์ต้องทำ เมื่อครูบาอาจารย์สามารถที่จะทำตามคำพูดคำสอนของผม ผมจะสอนผมจะแนะนำให้ วิธีทำกรรมฐาน อาจารย์ก็เลยรับสารภาพ ก็เลยได้ไปศึกษากับเณรน้อยนั่นเอง ดังนั้นเมื่อศึกษากับเณรน้อยนั้น เณรน้อยก็สอนให้ แต่ในประเทศอินเดียพุทธอาตมาไม่รู้ จะเป็นยังไงไม่รู้ แต่เพียง พ่อแม่ครูบาอาจารย์เล่าให้ฟังปู่ทวดย่าทวดเล่าตามตามกันมาอย่างนั้นแหละ ก็เลยจำได้เป็นบางบทบางตอน เป็นอย่างนั้น เณรก็เลยสอนให้ สอนให้ก็ต้องคุมเสื้อคุมผ้าอะไรต่างๆ ให้เตรียมตัวให้เรียบร้อยนั่นแหละ ไปหาเณร เณรก็เลยบอกให้ลงน้ำ ดูท่านั้นสำนักนั้นอาจจะมีน้ำหรือมีสระมีอะไรต่างๆนั่นแหละ อาจารย์ลงไป ลงไปน้ำเนี่ย อาจารย์ก็ต้องลงไป ลงไปถึงน้ำแล้วผ้ามันจะซุบน้ำ มันจะเปียกน้ำ อาจารย์ อาจารย์ก็จะฮือผ้าขึ้น เณรก็เลย ไม่ต้องลื้อ ไม่ต้องยกขึ้น ไปลงไป ผ้าก็เลยเปียกไป ลงไปเพียงหัวเข่าผ้าก็เปียกแล้ว พอแล้วหรือเณร ยังไม่พอ ลงไป ลงไป ธรรมดามันเปียกขึ้นมาเพียงขาเพียง แอวเพียงนี่แหละ พอแล้วหรือเณร ไม่พอ ลงไป ลงไปก็จินเนาะ ถามน้ำเพียงคอเพียงเออเข้ามาแล้วมันก็หันใจพูดพอแล้วหรือเณร เณรก็บอกยังไม่พอลงไป ลงไปจนเปียกหมด น้ำจนเปียกหมด เสื้อผ้าเปียกหมด เรียกว่า ให้ว่าเปียกหมดตัวนั่นแหละ แต่อาตมาไม่เห็นว่าเปียกหมดแล้ว พอแล้วด้วยเณร เณรก็บอกพอแล้ว กลับขึ้นมาได้ เณรสั่งให้กลับคืนมา พอได้คืนมาแล้วก็ถามเณร ตอนนี้ก็เป็นหน้าคิดว่า จะถามพวมผ้าเปียกอยู่หันก็ไม่ทราบ หรือว่าผัดเสื้อผัดผ้า หรือว่าท่ายเสื้อท่ายผ้าว่าอย่างไร แห้งแล้ว นุ่งเสื้อใหม่ผ้าใหม่ คลุมเสื้อคลุมผ้าอย่างเรียบร้อยแล้ว จึงจะถามอาตมาก็ไม่ทราบตอนนี้ เพราะว่าเพียงเราเป็นเรื่องเป็นราวให้ฟังเท่านั้นเอง ถามเณรมัน เอาเณรสอนกรรมฐานให้ เณรก็เลยสอนให้ การสอนก็ต้องสอนด้วยปัญหา เนี่ย คนที่มีปัญญาเป็นอย่างนี้ สอนมันเนี่ยเรื่องว่า อาจารย์น่ะ มีจูมโพนจูมหนึ่งมาท่าน แล้วมีหูอยู่หกหู แล้วมีเหี้ยอยู่ในจูมโพนท่านตัวหนึ่ง แล้วจะจับเหี้ยได้โดยวิธีใด จะเอาเหี้ยโดยวิธีใด อาจารย์เป็นผู้แตกฉานในการเรียนแล้ว เคยพูดเคยสอนมาแล้ว แต่ยังไม่เข้าใจก็เลยเกิดความคิดความเห็นพ่อเคยสอนคนเนี่ยก็ต้องมีปัญญามากเลย มันจะยากอะไรเดน เราจะขุดทั้งหกรูก็ได้อาจจะเสียเวลา มันจะอยู่รูใดไม่รู้ เราต้องอุดจะห้ารู อุดเรียกว่าอัดบ้านหลวงพ่อเรียกว่าอัดอัดแน่นๆดันเข้าไปห้าหูห้ารู เฮียมันออกมาไม่ได้เพราะดันมันนะมันจงไว้รูเดียว บัดนี้เราก็ไม่ต้องขุดไม่ต้องให้มันลำบาก เอาค้อนหรือเอามีดเอาผ้าเอาอะไรไปนั่งรอคอยอยู่ปากหู ที่หูไม่อัดเนี่ยปากรู ที่รูไม่อัดนั่นแหละว่าหูบ้านหลวงพ่อเรียกว่าหู นะ รูทางนี้เรียกว่ารู ที่ไม่อัดนั่นแหละ แล้วเฮียมันหายหันใจไม่ได้มันต้องออกมาหันใจข้างนอก เพราะมันอบอ้าว แล้วอัดไว้ทั้งหมดแล้วห้ารูนะ ยังเหลือรูเดียวมันต้องออกมาหูนั้นนั่นเอง พอดีมันออกมาก็เอาค้อนตีเอาหรือจะจับเอาก็ได้ นี่มันเป็นวิธีอย่างนี้เน แล้วเนก็เลยบอกเหมือนกันเลยอาจารย์ ที่อาจารย์สอนมานะจะว่าขันธ์ห้าก็ได้ อายตนะก็ได้ธาตุสิบแปดอินทรีย์ยี่สิบสองอริยสัจสี่ปฏิจจสมุปบาทแล้วแต่จะสูตรแล้วแต่จะพูด ความจริงแล้วมาจากใจ มาจากใจ เพราะเราไม่เคยเห็นใจเรา ใจนะ่ะมันอยู่ที่คน ตา หู จมูก กายลิ้นใจเนี่ยเรียกว่าอายตนะภายในหก อายตนะภายนอกหกก็รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์เป็นกฎแห่งกรรมทั้งนั้นจึงว่าการกระทำก็เป็นกฎแห่งกรรม เอาชนะกรรมได้เพราะปัจจุบันอาตมาเคยพูด เคยเล่าเรื่องนี้ มาบ่อยๆว่าเอาเสือก ผูกไว้ส่วนนั้นส่วนนี้ ตัดตรงกลางแล้ว เสือกมันก็ ไปอยู่กับส้นเดิมของมันเพราะมันตึงและเป็นยางที่ดีและเป็นยาง ตัดปุ๊บเลยมันขาดเข้าแล้วมันก็ต้องคืนไปอยู่กับติดเสาเดิมทางข้างนั้นทางนี้ เป็นอย่างนั้น อันนี้แหละเอาชนะกรรมได้อยู่เหนือกรรมได้ เอาชนะทุกได้อยู่เหนือทุกได้จริงๆ ความคิดความเห็น มันไม่เหมือนกันดังนั้นจึงว่าในประเทศอินเดีย หาว่าพระพุทธเจ้าเป็นมิจฉาทิฏฐิก็มี ไม่ใช่จะมีความเห็นเหมือนกับพระพุทธเจ้าทุกคนไปนะ ดังนั้นคำพูดคำสอนนั้นจึงว่าเลือกคัดจัดเอาแต่ละคนละคนชอบยังไงก็เอาอย่างนั้น ที่อาตมาได้ให้ข้อคิดเห็น ก็เห็นว่าสมควรแล้วเพราะว่าอาตมาไม่มีการศึกษาเล่าเรียนอย่างที่ พวกคุณ ได้ศึกษาเล่าเรียนผ่านการศึกษาเล่าเรียนมามาก ต้องเป็นการแตกฉานในความรู้ความเห็น นั้นจึงจะไม่เหมือนกันบางทีอาจจะเหมือนกันก็ได้ เพราะการเรียนทรงจำนั้น จำมาจากตำราจำมาจากคำพูดอย่างที่อาตมาพูดมานี่ก็เช่นเดียวกัน บางทีผิดก็ได้ถูกก็ได้แต่การปฏิบัติธรรมะนั้น อาตมากล้าและยืนหยัดรับรองตัวเอง แต่ไม่รับรองคนอื่นคนอื่นนั้นจะเห็นผิดก็ได้เห็นถูกก็ได้เป็นเรื่องของคนละคน อย่างที่ผู้ที่มีจิตใจเหมือนกันพูดแล้วเข้าใจกันได้ ถ้าหากพูดแล้วไม่เข้าใจกันได้ก็แสดงว่าความเห็นนั้นยังไม่ตรงกัน ยังมีการคัดค้านกันอยู่อย่างนั้น ก็เห็นว่าสมควรแก่เวลาแล้วจึงขอ ตอบเพียงสั้นๆแค่นี้